นกป่ามาจับอยู่ข้างบนครับ นี่ครับนกป่า นี่นกต่อครับ สวัสดีครับพี่ๆน้าๆอาจารย์นกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับ วันนี้ก็พาเจ้าอั้งออกมานะครับ เข้าแล้วครับนี่ กำลังทิ้งตัวลงมาครับ ทิ้งมาใกล้ๆแล้วครับนั่นนะ เหยียบเลยครับ เอ๊บ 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 ไม่ได้ลุ้นเลยครับ เอ้ย ไม่ได้ลุ้นเลยครับ ลานจัดครับ โอ้โห เป็นนกเสียงหน่อยครับ ไม่ได้คูเลยครับ นกป่า เขาบินมาจับบนยอดที่ผมชี้ดูนะ บินมาจากทางซ้ายมือครับ บินเข้ามาจับนะ พอแต่ผมเปิดก็ทิ้งตัวลงมา ทิ้งตัวลงมาก็ทิ้งมาใส่เลยครับ นี่ครับ ที่แรกมันจับอยู่บนนู่นเนาะ ทิ้งตัวลงมาอีกกิ่งนี่ก็ทิ้งใส่โคนเลยครับ เป็นนกเสียงหน่อยครับ เลย ไม่รู้เลยครับ นกมันลานโพดครับ เข้ามาไม่เถียง กระโดดลงมาอย่างเดียวครับนะ อั้งคุยเลยครับ เอ๊ะ เอ๊บ หมดคำสิเว้าเลยครับ ทิ้งตัว ทิ้งตัวลงมาใส่เพนียดเลย <laughs> ที่แรกมาจับโคนนู่นครับ ปื๊ดจับมานี่ ปื๊ดจับแล้วก็ทิ้งตัวใส่โคนเนี่ยครับ ผมกำลังซูมกล้องให้น้าๆดูพอดีครับ เอาไงดีครับ <laughs> เอ๊บ เลยไม่ได้ลุ้นเลยครับนั่นน่ะ ดูไอ้อั้งครับ อั้งเรียกใหญ่เลยครับ แล้วซูมให้ดูครับ ก็เนี่ยพอมันมาจับโคนนี่เนาะ ที่ตอนผมซูมน่ะ จับโคนนี่ก็ทิ้งตัวใส่โคนปับเลยครับ ไม่คูไม่อะไรครับ เข้ามาแบบห้าวๆครับ ฟังเสียงไอ้อั้งครับ เวลาเขาติดครับ เดี๋ยวนี้เขาติดแล้วเร่งครับ ไม่ค่อยอ่อยครับ คูครับ ผมยังไม่ทันชี้ให้ดูนกต่อว่าใส่ตรงไหนเลยครับ ไวมากเลยครับ พอแต่ผมมาสุกปั๊บเปิดคลิปปั๊บ พอแต่ผมเปิดกำลังจะโทรศัพท์ก็บินมาจับเลยครับนกต่อเรียกบินมาจับเลยครับ เอาไงดีครับ โอ้มัน กำลังซูมกล่องพอดีอยากเห็นช็อตตอนลงมาไหมครับ มันยังมีเสียงอีกครับอยู่ทางซ้ายมือทางขวามือครับ ผมดูเวลากันครับอันน่ะ จักโมง 14:40 น.ครับ เอาไงดีครับ เดี๋ยวลงมาดูตัวตนครับ ลงมาดูตัวตนครับ แล้วก็ จะใส่คอนเก่าเลยครับ ลงมาดูตัวตนกันครับจะเป็นยังไงครับสวยไหมครับนกเสียงหวานตัวนี้ ฟังนี้อังเรียกไว้ก่อนครับ เอาดูกันครับเอาลงมาดูครับ เป็นนกเสียงหวานครับ แป๊บนึงครับมันน่ะ เดี๋ยวไปเอามาให้ดูครับ โอ้ฝนก็จะมาแล้ว ใช่ไหม ใช่จะได้เอาลงเลยนี่ครับ โอ้โห เหมือนจะได้เอาลงเลยครับน่ะ แล้วจะไม่ได้กินต่อแล้วครับ ฟ้ามืดมาเลยครับ ต่อตกไปยุบเลยครับ ฟังเสียงฝนครับ พี่ๆ น้าๆ อาจารย์ทุกท่านครับ ฮึมพำฮึมพำมาแล้ว เหมือนจะได้ไม้ดีเดียวเลยครับ ดูเสียนสอครับ ผมจะให้ดูเสียนสอ ดูอะ โอ้ สองข้างเลยครับ เดี๋ยวไปดูกับรถครับ เดี๋ยวจะเอาออกกลับเลยครับ มาฝนมืดแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายดูอีกทีครับ นู่นครับ มีตัวหนึ่งลานๆ อยู่นู่นครับ เดี๋ยวต้องได้มาแย่ใหม่ครับ แต่วันนี้ฟ้าโล่งมาแล้วครับ อัดคลิปดาเสาด้วยครับ โอ้ อันตรายครับ แป๊บนึงครับ ครับ นี่ครับ ผมใส่ตัวนี้ มันมาขันนี่ พอตะนกต่อเรียกๆ ผมกำลังนั่งบินเข้ามาจับเลยครับ เข้ามาจับบนยอดนี่ก็ทิ้งตัว ทิ้งตัว ทิ้งตัวใส่เลยครับอันน่ะ แล้วถ่ายดูฟ้าอีกทีนึง ฝนครับมาแล้วครับ ดูละ แกดูละ แกดูฝนตกอีกแล้ว ดูละ มืดตึบมาเลยครับ ตกแล้วครับเนี่ย บ้านหนองแรดครับนู่น ฝนตกหนองแรดแล้วครับ นี่ครับ นี่หนองแรดอยู่นี่ครับ นี่บ้านผมอยู่นี่ นี่ครับ วันนี้ผมใส่นกเขากี่ตัวนี้ มืดไหมล่ะครับ แต่ผ้าคลุมกรงผมอยู่ใต้ต้นครับ ผ้าคลุมไอ้อังเนาะ ดูอะ เอ้ย ใส่นกได้ไม้เดียวอีกเลยครับ ออกมาตอนค่ำแล้ว วันนี้ก็มัวแต่ไปดูคนงานฉีดยารุ่นมันครับ ฉีดเองไม่ได้ครับ ปวดขาครับ นี่ครับ ดูมาแล้วครับ เราไปดูนกกันดีกว่าครับ มาดูตัวครับพี่น้อง ตัวนี้เส้นขี้เหล็กสวยๆ ครับ อย่าลืมครับ อย่าลืมปลดถุงครับ <laughs> เป็นสูตรครับ สูตรของผมเองครับ การหลุดมือ โอ้ ข้าวเปลือกเต็มกระเพาะเลยครับ โอ้ ถือมาปีกแตกเลยครับอันน่ะ ปีกแตกเลยครับ เออ ปีกเลือดเลย ปีกเลือดเลยครับนี่ ครับ ปีกเลือดเลย โอ้ย ติดแป๊บเดียวครับ เดี๋ยว แต่เส้นขี้เหล็กดำปี๋ครับ ดูเส้นสอกับอกครับ นี่ครับ สองข้างนะครับ นี่ครับ นี่ เห็นไหมครับ เห็นเต็มอกเลยครับ แต่กระเพาะข้าวเปลือกเต็มกระเพาะเลยครับ สอยคอครับ ขนลุดเลยครับ มีบ่เต็มไหม นก บ่แต้มมีลางๆ ครับนี่ จักจะแม่นไหมนี่ แต่มันนับหางครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 เซนครับ นกเก็บตูดชิดครับ ชิดแต่อ่อน แบบ โอ้ ปีกแตกเลย ติดแป๊บเดียวครับ ติดแป๊บเดียวปีกแตกเลยครับ มีอะไรมาก นกเสียงน้อยครับ เสียงจะไล่ๆ กันใกล้ขากครับ นี่ครับ ดู โอ้ ฝนมาแล้วครับนั่นน่ะ ดูครับ ฝนมาแล้ว ผ้าคลุมกรงก็อยู่ใต้ต้นครับ ผมก็ไม่ได้เอาผ้าคลุมกรงมาครับ นู่น หมาขาวกู้เลยครับ โอ้ย ก็ฝากนานากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปนะครับนี่ เฉลยเจ้าอั้งครับ ตัวที่ 4 ครับ ตัวที่ 4 ของปีนี้ครับ อั้ง เอา ติดแบบไม่ได้ดังใจนะครับ ไม่ได้ดูอะไรเลยครับ ผ้าคลุมกรงก็อยู่ใต้ต้น เอาไม่ได้แล้วครับ แล้ววันหลังค่อยมาเอาครับ ค่อยเอาผืนใหม่มาคลุมเนาะ ฝากด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปนะครับ สวัสดีครับ ฝนมาแล้ว